คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีสิ่งนี้ เสื้อเชิ้ตผู้ชายธุรกิจระดับไฮเอนด์ฉันซื้อสี่ชิ้นให้สามีในคราวเดียว เพียงแค่ใส่มัน สามีของฉันหยุดดูเสื้อผ้าอื่นเป็นเวลาหนึ่งปี ผู้ชายมีรสนิยมทุกคนก็ใส่มัน ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสคนนี้ออกแบบทำจากผ้าไหมเย็นที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ ไม่รู้สึกอับชื้นแม้สวมใส่ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ต่อต้านริ้วรอยไม่ต้องรีด ไร้ร่องรอยทั้งภายในและภายนอก และไม่ทำให้เป็นเม็ดหรือจางลง นุ่มและเป็นมิตรกับผิว ความยืดหยุ่นไม่แน่น นุ่มและเรียบเนียนในการสวมใส่ สบายมาก ทรงหลวมและหรูหรา ใส่แล้วดูเด็กลงทันที สิบ ปี รูปร่างก็เพรียวบางลงด้วย ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ จะไม่ทำให้เสียรูปแม้จะถูและดึงซ้ำหลายครั้ง ไม่ว่าเล่นกีฬาพักผ่อนทำงานขับรถ สามารถควบคุมได้ง่าย ถ้าคุณชอบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีสิ่งนี้ เสื้อเชิ้ตผู้ชายธุรกิจระดับไฮเอนด์ฉันซื้อสี่ชิ้นให้สามีในคราวเดียว เพียงแค่ใส่มัน สามีของฉันหยุดดูเสื้อผ้าอื่นเป็นเวลาหนึ่งปี ผู้ชายมีรสนิยมทุกคนก็ใส่มัน ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสคนนี้ออกแบบทำจากผ้าไหมเย็นที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ ไม่รู้สึกอับชื้นแม้สวมใส่ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ต่อต้านริ้วรอยไม่ต้องรีด ไร้ร่องรอยทั้งภายในและภายนอก และไม่ทำให้เป็นเม็ดหรือจางลง นุ่มและเป็นมิตรกับผิว ความยืดหยุ่นไม่แน่น นุ่มและเรียบเนียนในการสวมใส่ สบายมาก ทรงหลวมและหรูหรา ใส่แล้วดูเด็กลงทันที สิบ ปี รูปร่างก็เพรียวบางลงด้วย ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ จะไม่ทำให้เสียรูปแม้จะถูและดึงซ้ำหลายครั้ง ไม่ว่าเล่นกีฬาพักผ่อนทำงานขับรถ สามารถควบคุมได้ง่าย ถ้าคุณชอบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ